หนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติ อี พี ที่ สิบแปด ผลงานของอ.ระสานนท์ วันนี้เสนอตอนวัดพระธรรมกาย ค่ำวันหนึ่งประมาณสามปีมาแล้ว ขณะฉันนั่งบนโซฟาและนั่งพิงหมอน ปล่อยให้สมองว่างเปล่ามิได้นั่งสมาธิ ทั้งๆที่มิได้นั่งสมาธิ แต่ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองได้ไปที่ที่หนึ่ง ซึ่งฉันไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน และไม่เคยไปมาก่อนด้วย ในนิมิตนั้นเห็นเป็นที่ดินกว้างใหญ่ไพศาล ที่เป็นที่ว่างก็ปลูกหญ้าไว้เขียวขจี บางที่ก็ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด โตบ้างเล็กบ้าง มีคูน้ำใส มีสะพานข้ามไปที่หนึ่งคล้ายศาลา ถัดมาทางขวาก็เป็นถนนสีขาว คล้ายถนนคอนกรีต ปลายถนนมีอาคารปลูกไว้งดงามคล้ายกับจะเป็นโบสถ์ แต่ปลูกไม่เหมือนโบสถ์ เพราะแบบแปลกมาก ฉันไปยืนอยู่หน้าอาคารหลังนี้ในลักษณะแปลก คือลอยขึ้น ลอยลง พอเท้าแตะพื้นก็กระดอนขึ้นไปอีก กระดอนขึ้นไปจนสูง มองเห็นหลังคาอาคารนี้เหมือนไม่ได้ปูกระเบื้อง คือมองเห็นเรียบราบไปหมด แต่เป็นสีชามัวหรือสีเทาอมน้ำเงิน พอเห็นหลังคาปุ๊บ ก็รู้สึกตัวว่าได้เข้าไปในตัวอาคาร และได้เห็นแท่นตรงกับทางเข้าด้านหน้า ได้เห็นแท่นตั้งที่บูชาพระพุทธรูปขนาดตัวคนจริงๆสีทองตั้งอยู่องค์เดียว ที่บูชาก็มีพุ่มสองพุ่มซ้ายขวา แต่ไม่มีกระถางธูปซึ่งแปลกมาก เพราะธรรมดาถ้ามีพระบูชาก็ต้องมีกระถางสำหรับปักธูป แต่นี่ไม่มี เมื่อฉันเห็นดังนั้นก็กลับออกมา ยืนดูบริเวณซึ่งกว้างขวางมาก และเห็นศาลาใหญ่อีกหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ทางขวาสุด มีความรู้สึกว่าลมพัดโชยมาเย็นสบาย สงบเงียบปราศจากผู้คน แล้วฉันก็กลับมาอย่างที่โซฟาตัวเดิม ฉันถามจิตว่านั่นเป็นที่ไหน เสียงตอบว่านั่นคือวัดพระธรรมกาย เกิดความรู้สึกแปลกใจมากว่าเราไปมาได้ยังไง ทั้งๆที่นั่งลืมตาอยู่ ทันทีก็ได้หมุนโทรศัพท์ไปหาเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อคุณวิไลปทุมานนท์ ซึ่งเธอเป็นลูกศิษย์ที่วัดนี้มานานพอสมควร ฉันโทรศัพท์ไปหาคุณวิไลก็มารับสาย ฉันก็บอกว่า น้องพี่จะถามอะไรน้องหน่อยเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย แต่น้องอย่าเพิ่งบอกพี่นะ ให้พี่บอกน้องก่อน แล้วค่อยบอกว่าตรงกับความจริงหรือไม่ เธอก็รับคำและพอฉันเล่าจบเธอก็ร้องบอกมาว่าตายตายพี่คะพี่ไปมาจริงๆทุกอย่างถูกหมดและที่บูชานั้นก็มิได้จุดธูปจริงๆไม่มีกระถางธูปตั้งจริงๆอย่างที่พี่เห็น น้องว่าพี่จะต้องไปนมัสการวัดพระธรรมกายเสียแล้วที่พี่เห็นนี้ก็เท่ากับบอกให้พี่ไปนมัสการหลวงพ่อวัดปากน้ำวัดพระธรรมกายนี่สร้างขึ้นโดยลูกศิษย์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำนะพี่ ฉันฟังแล้วก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าไปมาได้ยังไงไปเห็นมาเป็นตุเป็นตะ ในที่สุดฉันก็ชวนพี่สาวกับหลานสาวซึ่งนับถือกันไปทำบุญที่วัดนี้โดยให้น้องสาวคนสุดท้องขับรถไปซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ที่คลองสาม จังหวัดปทุมธานี เราได้นำอาหารคาวหวานไปถวายเพลด้วยฉันได้ไปนั่งถวายของที่ศาลาใหญ่ตามที่ได้นิมิตไว้ พอมองไปรอบๆกายเห็นของจริงที่ได้เห็นมาตั้งแต่ในนิมิตแล้วถึงกับน้ำตาซึมด้วยความปิติ และเห็นศาลากลางน้ำที่แขวนระฆังถ้าจำไม่ผิดโดยมีสะพานข้ามไปดังที่เห็นมาก่อนแล้วในนิมิตและเมื่อเสร็จจากถวายเพลแล้วได้แวะไปดูโบสถ์และเข้าไปกราบพระประธานและเห็นองค์พระเห็นพุ่มซ้ายขวาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงหน้าที่บูชาไม่มีกระถางธูป ฉันตะลึงดูด้วยความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งแน่ใจว่าเราได้มาจริงๆมิได้อุปทานไป ทำให้เชื่อตัวเองขึ้นมาอีกหน่อย ที่พูดอย่างนี้เพราะตลอดเวลาพยายามจะไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นหรือได้ยินก่อนเสมอ วันนั้นได้กราบบูชาพระประธานและรูปหลวงพ่อวัดปากน้ำและได้อธิษฐานในใจว่า ถ้ามีบุญบารมีพอก็จะพยายามนั่งสมาธิและท่องสัมมาอรหังเพื่อให้แลเห็นดวงแก้วและดวงปฐมมรรคซึ่งตั้งอยู่กลางตัวเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วให้จงได้ในวันหนึ่งข้างหน้านี้ เอาละครับ อี พี นี้ก็มีเนื้อหาเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเก้า เป็น อี พี ถัดไปสวัสดีนะครับ